ข้อ 1 นะคะ A เนี่ยถามว่า What's the matter with you? ก็คือ เฮ้ย แบบถ้าเป็นหยาบๆ มึงเป็นอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นกับคุณ I have จุดจุดจุด in my chest ก็คือเขามีบางอย่างเนี่ย เหมือนอยู่ในอก ข้อ A นะคะ a pain ความเจ็บปวด C นะคะ a stomach ache คือแบบเจ็บท้อง B ค่ะ a temperature คือแบบมีอุณหภูมิหมายความว่าร้อนนะคะ เหมือนอัดตัวอุ่นๆ ข้อ D เนี่ย symptoms symptoms แปลว่าอาการนะคะ ข้อ 1 เนี่ยก็คือตอบข้อ A ค่ะ I have a pain in my chest เขารู้สึกแบบมีความเจ็บปวดอยู่ที่หน้าอกนะคะ ข้อ 2 ค่ะ You must stop smoking immediately. You จุดจุดจุด so badly. คุณเนี่ยจะต้องหยุดสูบบุหรี่แบบเดี๋ยวนี้ เพราะว่าคุณเนี่ยจุดจุดจุดแย่มากแล้ว ข้อ A ค่ะ A coughing คือแบบไอ ไอแบบคอกคอกคอกข้อ B ค่ะ a sneezing จามนะคะ ข้อ C ค่ะ have symptoms คือแบบมีอาการ ข้อ D ค่ะ have a runny nose nose เนี่ยแปลว่าจมูก runny แปลว่าเหมือนแบบคล้ายๆกับวิ่งหรือว่าแบบคือมันเป็นน้ำมูกเนี่ยไหล คือแบบมีน้ำมูกนะคะ ข้อ 2 ตอบข้อ A ค่ะ a coughing ก็คือแบบไอแย่มากแล้ว ข้อ 3 ค่ะ What's wrong with you? มันก็คล้ายๆ What's the matter with you นะคะ ก็คือแบบ เฮ้ยมันผิดมีอะไรผิดปกติกับคุณ B เนี่ยก็เลยตอบว่า I drank a lot of cold milk last night and it didn't taste good. I guess it was spoiled. Now my stomach จุดๆๆนะคะ B เนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยดื่มนมเย็นเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเยอะเลย แล้วรสชาติมันเนี่ยไม่ดีเลย เขาคิดว่ามันเนี่ยเสียแล้วแหละ ก็คือแล้วตอนนี้เนี่ยท้องของเขาเนี่ยจุดๆๆนะคะ ข้อ A ค่ะ has a pain คือมีความเจ็บปวดนะคะ ข้อ B ค่ะ hurts คือก็แบบเจ็บนั่นแหละ ข้อ C ค่ะ has a stomach ache ก็มีอาการเจ็บท้องนะคะ ความเจ็บท้อง ข้อ D ค่ะ is running a temperature คือเหมือนแบบตัวจะร้อนแล้ว Now my stomach has a pain ก็เลยตอบข้อ A นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยท้องของฉันเนี่ยมีความเจ็บปวดค่ะ ข้อ 4 ค่ะ A เนี่ยพูดว่า I like to จุดๆ to see the dentist ก็คือฉันเนี่ยอยากที่จะจุดๆ เพื่อที่จะไปพบหมอฟันนะคะ B เนี่ยก็เลยถามกลับว่า Is 3 p.m. okay คือช่วงบ่าย3เนี่ยโอเคไหม เรามาดูข้อ A กันนะคะ Have my annual checkup ก็คือฉันเนี่ยจะไปแบบเช็คประจำปี ข้อ B เนี่ย make it ก็คือแบบทำมันได้ ข้อ C เนี่ย make an appointment ก็คือทำตารางนัดหมายก็คือแบบนัดใครสักคนนั่นเอง ข้อ D ค่ะ come in ก็คือแบบเข้ามา ตอบข้อ C ค่ะ make an appointment มาดูข้อ A นะคะที่เขาถามเนี่ย I like to make an appointment to see the dentist B เนี่ยก็เลยบอกว่า Is 3 p.m. okay เรามาดูข้อ 5 กันนะคะ A เนี่ยพูดว่า Do you see an ophthalmologist? Ophthalmologist คือเป็นเหมือนจักษุแพทย์นะคะ เป็น eye doctor เป็นหมอที่เกี่ยวกับตาค่ะ เอาใหม่นะคะ Do you see an ophthalmologist every year? Every year คือแบบไปเจอแบบหมอตาทุกปีหรือเปล่า B เนี่ยตอบว่า Yes, I have จุดจุดจุด eye examination ก็คือใช่ฉันจุดจุดจุดก็คือมีการแบบตรวจตา ข้อ A เนี่ยเป็นความหมายที่ว่า an appointment ก็คือเป็นการนัดหมาย ข้อ B เนี่ย an annual ก็คือประจำปี ข้อ C เนี่ย sometime คือบางครั้ง ส่วนข้อ D เนี่ย a check up ก็คือแบบไปแบบตรวจอะไรอย่างนี้ ข้อ B เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ มาต่อประโยคก็คือ Yes, I have an annual eye examination คือ A เนี่ยถามว่าได้ไปหาหมอตาทุกปีไหม เขาก็เลยตอบว่าใช่ ฉันเนี่ยมีการตรวจตาเนี่ยเป็นประจำปีนะคะ an annual ข้อ 6 นะคะ A เนี่ยถามว่า Do you see the dentist only when you have a problem? คุณเนี่ยไปหาหมอฟันจะเมื่อคุณมีปัญหาหรือเปล่า ข้อ B เนี่ยก็ตอบว่า No, I should have จุดจุดจุด every 3 months, every 3 months.
A เนี่ย regular เป็นประจำ B เนี่ย an appointment ก็คือมีการนัดหมาย ข้อ C เนี่ย a checkup ก็คือการตรวจ ข้อ D เนี่ย an annual ก็คือประจำปี ตอบข้อ C ค่ะ No, I should have a checkup every month. ฉันเนี่ยก็ควรที่จะไปตรวจทุกๆแบบ 3 เดือนนะคะ ไม่ได้ไปหาหมอฟันเฉพาะตอนที่ตัวเองมีปัญหาเท่านั้นนะคะ ข้อ 7 ค่ะ A เนี่ยพูดว่า May I see the manager today? ฉันเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมที่ฉันจะได้พบกับผู้จัดการวันนี้นะคะ B เนี่ยก็เลยถามว่า Certainly, can you จุดๆ at 2 o'clock? ก็คือแน่นอนสิ แล้วคุณเนี่ยจุดๆที่แบบ2โมงได้หรือเปล่า ข้อ A เนี่ยพูดว่า see him then ก็คือแบบไปพบเขาสิอะไรประมาณนี้ ข้อ B be out ก็คือแบบออกไป ข้อ C make it ก็คือทำได้ ข้อ D catch him ก็คือแบบ catch เนี่ยแปลว่าจับ him เนี่ยแปลว่าเขา เหมือนว่าเราเนี่ยไปถึงตัวเขาในตอนนั้นนะคะ ข้อ D เนี่ยก็เลยเป็นข้อที่ถูกต้อง เพราะว่า B certainly, can you catch him at 2 o'clock? ก็คือ A เนี่ยแบบอยากจะพบ manager วันนี้ใช่ไหมคะ B เนี่ยอาจจะเป็นใครสักคนที่สามารถนัดหมายกับ manager ได้ ก็เลยบอกให้เขาว่าไปพบเขาเนี่ยตอนบ่ายสองไปตอนแบบ2โมงได้หรือเปล่า เดี๋ยวเขาก็จะนัดให้ ข้อ 8 นะคะ A เนี่ยถามว่า Does Martha usually come for cleaning? คือ Martha เนี่ยคือปกติแล้วเธอมา cleaning ทำความสะอาดให้หรือเปล่าใช่ไหม ประมาณนี้ B ข้อ B เนี่ยก็เลยตอบว่า Yes, she's my จุดจุดจุด cleaner. ข้อ A เนี่ย annual ประจำปี ข้อ B เนี่ย sometime บางครั้ง ข้อ C เนี่ย still ก็คือยังคง ข้อ D เนี่ย regular ประจำ Yes, she's my regular cleaner. ใช่ เธอเนี่ย เธอคนนั้นเป็นคนที่ทำความสะอาดให้ฉันเป็นประจำนะคะ ข้อ 9 ค่ะ Dr. Payne คือชื่อ Dr. Payne เนี่ย always visits his จุดจุดจุด between 9 and 10 o'clock every morning. Then he goes to his room to see the new ones. ก็คือ Dr. Payne เนี่ยมา visit คือมาเยี่ยมจุดจุดจุดของเขาในระหว่าง 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาทุกเช้าเลย แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปห้องของเขาเนี่ยไป เจอไปพบกับ new ones เนี่ย น่าจะหมายถึงสิ่งใหม่ คนใหม่นะคะ ข้อ A เนี่ย symptoms แปลว่าอาการ ข้อ B เนี่ย appointments แปลว่าการนัดหมาย ข้อ C เนี่ย patience patience ที่ไม่ patient เฉยๆ ไม่มี s แปลว่าอดทน แต่ว่า patients ที่มี s นะคะ ก็จะแปลว่าคนไข้นั่นเอง ข้อ D เนี่ย emergency คือแบบฉุกเฉิน ข้อ C เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ คนไข้ Dr. Payne เนี่ย always visit his patients คือ ดร. Payne มาพบกับคนไข้ มาตรวจคนไข้เป็นประจำนะคะ 9 โมงถึง 10 โมงนะคะ ข้อ 10 นะคะ A เนี่ยถามว่า How did you จุดจุด this cold คือแบบคุณเนี่ยจุดๆแบบความเย็นนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ข้อ B เนี่ยก็ตอบว่า I don't know, I think it is because of this cold weather คือแบบฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะแบบอากาศมันเย็นนะคะ อ่ะ ข้อ A เนี่ย catch แปลว่าจับ ข้อ B run คือแบบวิ่ง ข้อ C เนี่ย make ก็คือทำ ข้อ D connect แปลว่าเชื่อมต่อนะคะ ในลักษณะนี้เนี่ย การที่แบบพูดถึง cold weather เนี่ย เราสันนิษฐานได้เลยว่ามันเป็นการอาจจะแบบจับไข้อย่างเงี้ย ซึ่ง catch this cold เนี่ย ข้อ A เนี่ยเป็นข้อที่ถูก มันก็คือเป็นประโยคที่ใช้แบบนี้อยู่แล้ว แบบเราไปแบบใช้ run ใช้ make ใช้ connect connect เนี่ยแปลว่าเชื่อมต่อ ถ้าคนที่ไม่คุ้นกับประโยคแล้วแปลตรงๆเลยเนี่ย แปลตรงๆก็อาจจะแบบคุณไปเชื่อมต่อไปติดโคนี้ไข้นี้ได้ยังไง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ มันต้องใช้คำว่า catch ไปจับไข้ แบบเราแบบไปจับไข้ ข้อ 11 นะคะ ข้อ A เนี่ยถามว่า do you จุดจุดจุด live on the same address คือคุณเนี่ยยังจุดจุดจุดแบบอยู่ที่อยู่เดิมหรือเปล่า ข้อ B เนี่ย no I don't live there จุดจุดจุดนะคะ ซึ่งเมย์ก็เฉลยเลยดีกว่า คือตอบข้อ B นะคะ Do you still ยังคง live on the same address คืออยู่ที่เดิม ที่อยู่เดิม No ข้อ B ตอบ no I don't live there anymore anymore เนี่ยแปลว่าแบบ อีกต่อไป ฉันไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วนะคะ ส่วนข้อ A เนี่ย still still ก็คือยังคงยังคง ข้อ C any longer แล้วก็ still นะคะ any longer คือแบบ ไม่แบบ อีกต่อไปแล้วนะคะ มัน any แปลว่าแบบ longer มันมาผสมกันแบบ ฉันจะไม่ทนเธออีกต่อไปแล้วแบบ I don't want to endure you any longer แบบ จะไม่แบบ I don't want to live with you I don't want to live with you anymore any longer like แบบไม่ anymore เนี่ยไม่อีกต่อไม่แล้วไม่แบบอีกต่อไปแล้ว แต่ว่า any longer เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการที่แบบอดทนว่า แบบสมมติฉันอยู่กับคุณ แต่ฉันจะไม่ทนอยู่กับคุณ ไป ยาวนานกว่านี้ไปมากกว่านี้แล้วนะ แต่ว่า anymore เนี่ยเหมือนมันแบบI don't แบบ love you anymore คือแบบคือมันเสร็จสิ้นสิ้นสุดไปแล้ว ไม่แล้ว นะคะ ข้อ 12 ค่ะ ข้อ A คนตัว A เนี่ยถามว่า When did you arrive at Ankara? คุณเนี่ย arrive เนี่ยถึง Ankara เนี่ย ตอนไหนเมื่อไหร่ ข้อ B เนี่ยตอบว่า Well, I have been in Ankara จุดๆ last Tuesday. ข้อ A เนี่ย for นะคะสำหรับข้อ B still ยังคงข้อ C เนี่ย that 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 คือแบบ ไม่มีคำตอบนั่นเอง ข้อ D since since เนี่ยแปลว่าตั้งแต่ ตอบข้อ D ค่ะ B นะคะก็จะพูดเต็มประโยคว่า Well, I have been in Ankara since last Tuesday. อยู่ที่อังคาราเนี่ยตั้งแต่วันอังคารแล้ว ข้อ 13 นะคะจุดจุดจุด you จุดจุดจุด the pyramids when you were in Egypt คือแบบคุณนะคะ the pyramids ก็คือแบบตัวพีระมิดสามเหลี่ยมนะคะที่เขามีชื่อเสียงมากที่อียิปต์นะคะ ข้อ A เนี่ย did visit ซึ่งมันตอบข้อนี้ละค่ะ เมย์ก็จะอ่านเต็มประโยคให้ฟังนะคะ Did you visit the pyramids when you were in Egypt? คือ did เนี่ยเป็นคำถามที่ มันเป็นอดีตนะคะ visit เนี่ยแปลว่าแบบไปเยี่ยมนะคะ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ย will ก็คือแบบ ถามว่าแบบ จะ คุณจะไปแบบดูพีระมิดเมื่อคุณเนี่ย ซึ่งมันไม่เข้ากับประโยคแล้ว มันเป็นประโยคที่เป็นอดีตเกิดขึ้นไปแล้ว เขาถามแบบเหมือนคนคนนั้นไปเที่ยวกลับมาแล้ว มันมีคำว่า were อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็น will มันคือสิ่งที่เป็นในอนาคตอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่แล้ว ข้อ C have visited มันข้อ D เนี่ย are มันก็ไม่ใช่แบบเข้ากับประโยคแล้ว ก็เมย์ก็อยากให้จำประโยคไปเลยว่าเวลาแบบถามในรูปแบบของอดีตเนี่ย มันก็จะใช้ในรูปแบบนี้นะคะ ข้อ 14 ค่ะ โจทย์เนี่ยถามว่า I've had this bicycle since I child ซึ่งตัวเนี้ยนะถ้าทุกคนเนี่ยชอบอ่านหรือว่าชอบฟัง เวลาแบบหนังเขาแบบพูดกันอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ยินคำว่า was เวลาแบบ เฮ้ย เมื่อตอนที่ฉันยังเด็กอะนะ when I was a child, when I was a kid เนี่ย was เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้ was ซึ่งข้อนี้ก็ตอบ was เช่นกันค่ะ ข้อ 15 นะคะ Space shuttles leave the ground of จุดจุด They don't take off like planes. Therefore, the pilots in the space shuttle sit facing the sky. คือแบบ space เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ space shuttles เนี่ยมันเป็นที่รับส่งพื้นที่รับส่งเนี่ย leave the ground of คือแบบอาจจะเป็นแบบยานอวกาศนะ แบบพุ่งออกไปจากพื้นดินเนี่ย จุดจุดจุดแล้วก็ they don't take off like plane คือพุ่งไปนะ แต่ไม่ได้พุ่งเหมือน plane นะ หรือว่าเครื่องบินนะ Therefore, the pilot in the space shuttle sit facing the sky directly แต่ว่าก็คือแบบตัว pilot หรือว่านักบินคนที่อยู่ในตัวเครื่องตัวนั้นเนี่ย เขานั่ง แล้วเขานั่ง facing the sky อ่ะ ก็คือนั่งแล้วแบบหน้าเนี่ยแบบ face the sky directly เพราะฉะนั้นการที่แบบคนเรานั่งแล้วหน้าเนี่ยแบบ facing the sky ใช่ไหมคะ แล้วพุ่งขึ้นไปเนี่ย เป็นในยานอวกาศเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่า vertically นะคะ vertical vertical เนี่ยมันเป็นการตั้งฉาก horizontal เนี่ยคือการที่แบบแนวนอนนะคะ ส่วน parallel เนี่ยมันเป็นการขนาน Perpendicular เนี่ยมันแปลว่าตั้งฉาก 90 องศาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเมย์จะเห็นเวลาใช้กับแบบพวกยานอวกาศเนี่ยเขาจะใช้คำว่า vertical นะคะ ซึ่งมันก็เกี่ยวกับเป็นพวกแบบ adverb ด้วยที่ว่า vertically เนี่ยมันแปลว่าแบบอย่างตั้งฉากนะคะ Space shuttle leave the ground off vertically คือแบบไอตัว space เนี่ยมัน leave the ground มันพุ่งไปแบบอย่างตั้งฉากอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปข้อ 16 ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็น book ที่ 11 บทที่ 12 แล้วนะคะ We จุดๆนะคะ three exams in this term. Our instructor says we have one more before the term is over. ก็คือเราเนี่ยจุดจุดจุดสามข้อสอบในเทอมนี้ แล้วก็คนที่สอนเราเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยก็มีอีกหนึ่ง one more นะคะหนึ่งที่เหลือเนี่ย before the term is over ก่อนที่เทอมเนี่ยจะสิ้นสุดลงนะคะ ซึ่งมันตอบข้อ A ค่ะ We have three exams in this term. เรามี 3 การสอบนะคะในเทอมนี้นะคะ ส่วนอื่น had will have had will have อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ชัดเจนเรื่อง grammar อะไรเงี้ย ซึ่งเมย์เองก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เมย์จะจำเอาความเคยชินเอาค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะพยายามที่จะแบบบอกเกี่ยวกับ grammar ให้ได้มากกว่านี้นะคะ ต่อไปข้อ 17 ค่ะ How long จุดจุด this letter? ข้อ B เนี่ยก็คน B เนี่ยก็เลยบอกว่า I started half an hour ago. There are a lot of things I want to write about. How long ก็คือนานแค่ไหนน่ะที่แบบจุดจุดจุดจดหมายตัวเนี้ยแล้วก็ข้อ B ก็บอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเริ่มมาได้แบบ half an hour ago มาได้แบบครึ่งชั่วโมง ก่อนหน้านี้แล้วมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ แล้วก็มันมีเยอะเหลือเกินในสิ่งที่ฉันเนี่ยอยากจะเขียนไป ซึ่งตอบข้อ D นะคะ Have you been writing คือข้อ A เนี่ยถามว่า How long have you been writing this letter? Have you been have been คือการที่แบบเป็น past perfect เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว เป็นสิ่งที่กำลัง writing เนี่ยเกิดขึ้นอยู่นะคะ คือเขาเขียนจดหมายมาแล้ว 30 นาที ตอนนี้เขาก็ยังเขียนอยู่นะคะ ข้อ 18 ข้อ A เนี่ย blank ไว้เลย ข้อ B เนี่ยก็ตอบว่า yes I can make it then มันต้องเป็นคำถามอะไรสักอย่างละที่แบบเหมือนเชิญชวน แล้วก็ make it then เนี่ยก็คือมันต้องเกี่ยวกับเวลาที่เราเนี่ยจะไปจะพบเขาหรือว่าเขาเนี่ยจะไปพบกับใครในเวลานั้น แล้วเขาก็จะสามารถแบบ specific หรือว่าเฉพาะเจาะจงได้ว่า เออ เวลานั้นนะฉันไปได้ ข้อ A เนี่ยถามว่า can I get a haircut sometimes ก็คือแบบ <laughs> ถามว่า เออ แบบเราควร ฉันเนี่ยสามารถตัดผมในบางครั้งได้ไหม ข้อ B เนี่ย Can I make an appointment to see the doctor? ก็ไม่ make sense ใช่ไหมล่ะว่าแบบ yes I can make it then ก็คือเขาเนี่ยถามว่าแบบเราฉันสามารถที่จะแบบขอนัดหมายกับด็อกเตอร์ที่จะพบด็อกเตอร์ได้ไหม หรือว่าพบหมอได้ไหมนะคะ ข้อ 4 เนี่ยเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ Can you come this afternoon at 2? Yes, I can make it then. ข้อ D เนี่ยพูดว่า Come in and the doctor will see you between his other ซึ่ง other appointments นะคะ ก็คือแบบมาแล้วอ๋อแล้วก็หมอเนี่ยจะพบคุณในระหว่างเขามีที่เขามีนัดหมายอย่างอื่นอยู่นะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่ละ ข้อ 19 นะคะ A นี่ก็ blank ไว้เลย มาดูข้อ B นะคะ เขาตอบว่า yes but it's not helping me คือแบบข้อ B เนี่ยบอกว่าใช่ แต่ว่ามันเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย ข้อ A เนี่ยถามว่า do you need an appointment with Dr. Wright? ก็คือเขาถามว่า คุณเนี่ยต้องการที่จะนัดหมายด็อกเตอร์ Wright กับดร. Wright หรือเปล่านะคะ ข้อ B เนี่ยถามว่า Do you have a cough or sore throat? คือมีไข้มีการไอหรือว่ามีการเจ็บเสมเจ็บคอหรือเปล่า ข้อ C เนี่ยถามว่า Are you running a fever? คุณเนี่ยแบบเริ่มที่แบบ running a fever fever เนี่ยมันเป็นการอาการของคนเป็นไข้ตัวร้อนนะคะ การ running เนี่ยก็คือแบบเหมือนจะเริ่มแบบตัวร้อนมีไข้แล้ว ข้อ D เนี่ยถามว่า Are you taking any medicine? ซึ่งมันเป็นข้อที่ถูก ข้อ B เนี่ยก็เลยตอบว่า yes but it's not helping me ใช่ ฉัน have taking any medicine ก็คือกินยาแหละแต่ไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย ข้อ 20 ค่ะ Jeff ran to the gate, but before he could climb over it, Brany's long horns hooked onto Jeff's trousers. Then he threw Jeff up into the air. Brainy จุดจุดจุดนะคะ Jeff เนี่ยเป็นชื่อ run to the gate gate เนี่ยก็ให้ทุกคนนึกถึงแบบหนัง The Maze Runner ที่มันมี gate ครอบอยู่ มันเป็นเหมือนกับกำแพงผนังอะไรที่มันขังเราไว้ ปิดกันเราไว้ หรือว่าเป็นทางที่เราจะวิ่งออกไปจากตรงนี้นะคะ But before he could climb over it แต่ก่อนที่เขาเนี่ยจะสามารถปีนขึ้นไปได้ Brany's long horns horn ที่ horn มันคือแบบเคยเห็นแรดไหมคะ ที่เป็นหนอออกมานะคะเขาเรียก horns หรือว่าเป็นแบบนกหัวขวานที่แบบมี horn นั่นนะคะ hook onto Jeff's trousers trousers แปลว่ากางเกงนะคะ คือแบบ horn เนี่ยแบบไปเสยเอาแบบกางเกง Then จากนั้น he threw Jeff up into the air จากนั้นนะคะ Brainy เนี่ยก็แบบโอ้โหสะบัดเจฟเนี่ยไปในอากาศเลย Brainy จุดจุดจุดระบายดำด้วย คือแบบ Brainy คืออะไร A เนี่ยตอบว่า is an object Brainy เนี่ยเป็นสิ่งของ ข้อ B เนี่ย is not an animal คือไม่ใช่สัตว์ ข้อ C เนี่ย is a friend of Jeff เพื่อนของเจฟ เพื่อนของเจฟมี horn ด้วยเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ข้อ D ค่ะ ตอบข้อ D นะคะ D คือ is an animal ก็คือเป็นสัตว์นั่นเองค่ะ